เป็นอีกหนึ่งคู่นะคะที่เรียกได้ว่าตอนนี้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยแม็กก็สาดโมเมนต์นะคะออกมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับต่างก็ลุ้นกันหนักมากนะคะสำหรับคู่ของกันนภัทรแล้วก็นางเอกสาวคนสวยนะคะอย่างฐิสา วริฏฐิสาคุณผู้ชมขาว่าคู่นี้เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมที่จะกลับมา return ความรักกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองแฟนคลับหลายต่อหลายคนนะคะรวมถึงเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างก็เชียร์กันแล้วก็ลุ้นกันสุดๆเลยแต่ไม่วายค่ะนี่เลยล่าสุดนี้เลยและดูเหมือนว่านะคะกันนภัทรกับฐิสา วริฏฐิสาของเราจะเสียอาการหนักมากอีกแล้วเมื่อทั้งสองคนนะคะควงคู่ไปออกรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นคู่ดูโอนี่แหละไปร้องเพลงหน้ากำแพงคู่กันนะคะโดยก็เป็นเทปของวันนี้เลยค่ะเราก็ต้องรอติดตามเย็นนี้แหละคุณผู้ชมว่านะคะในรายการเองทั้งสองคนเนี่ยจะมีโมเมนต์อะไรออกมาให้พวกเราได้ฟินได้จิ้นแต่ก่อนที่จะไปดูโมเมนต์นะคะเย็นนี้มาดูโมเมนต์นะคะ teaser รายการกันก่อนเลยเพราะแค่ teaser รายการเนี่ยก็ทำเอาแฟนๆนะคะเข้าไปแซวกันแบบฉ่ำๆเพราะว่านะคะได้มีการถามแหละกับนักร้องหลังกำแพงซึ่งนะคะมีการทายเพลงกันทายว่าเป็นใครนะคะนักร้องหลังกำแพงก็เลยแซวหนุ่มกันกับฐิสานะคะว่าทำไมจะมั่นใจขนาดนั้นด้านพี่ซีนะคะที่เป็นพิธีกรค่ะก็ถามนักร้องหลังกำแพงว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างนะคะความสัมพันธ์นักร้องหลังกำแพงของเราค่ะโอ้โหโยนระเบิดเอามากๆนะคะบอกว่าน่าจะคล้ายๆนะคะกับเพลงที่เขาร้องร้องให้ประชาชนนะคะรู้เป็นการเปิดตัวหรือเปล่าทำเอานะคะช็อตนี้เนี่ยทางด้านกันนภัทรของเรานะคะแล้วก็สาวฐิสา วริฏฐิสาคือเลิกลักสุดๆแต่ว่าคนที่ react นะคะการเลิกลักชัดเจนหนีไม่พ้นหนุ่มกันนภัทรของเรานั่นเองนะคะตามภาพที่เราขึ้นกันมานี่แหละคุณผู้ชมค่ะและหนุ่มกันเองนะคะก็ได้มีการพูดนะคะแบบเลิกลักต่อบอกนะคะว่าเพลงนี้เนี่ยคือร้องตั้งแต่เด็กๆแต่ใดๆนะคะเพื่อนร่วมรายการเนี่ยก็คือแซวแบบฉ่ำๆนะคะโดยเฉพาะดีเจอ๋องค่ะคุณผู้ชมค่ะแซวถึงความเขินความเลิกลักนะคะของกันนภัทรนั่นเองช็อตนี้คุณผู้ชมซึ่งนะคะเมื่อ teaser รายการร้องข้ามกำแพงนะคะถูกเผยแพร่ออกไปแล้วแฟนคลับนะคะที่ติดตามทั้งหนุ่มกันนะคะรวมถึงฐิสาเข้ามาคอมเมนต์ค่ะความเขินนะคะของกันกับฐิสามากมายทั้งมีการบอกนะคะว่ากันเขินมากกว่าฐิสาอีกใจฟูอีกแล้วนะคะบางก็บอกว่าชอบมากวนกลับมาวนกลับมานะคะติดตามคู่นี้ตลอดค่ะเหมือนสามีนะคะพาภรรยามาเปิดตัวจริงๆอ้ายคุณผู้ชมซึ่งนะคะนี่ก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์นะคะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นจาก เอฟ ซี แฟนคลับค่ะที่เข้ามาแซวช็อตดังกล่าวนี้ของกันนภัทรกับฐิสา วริฏฐิสานั่นเองภายหลังจากที่เจ้าตัวนะคะถูกนักร้องหลังกำแพงแซวแบบนี้ว่ามาเปิดตัวหรือเปล่าค่ะก็เอาเป็นว่าแหละเราก็ต้องรอติดตามนะคะรายการแบบเต็มๆคุณผู้ชมว่ากันกับฐิสาเนี่ยสรุปนะคะเขาควงคู่กันมาเปิดตัวอย่างที่นักร้องหลังกำแพงแซวหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันอีกทีนึงค่ะ